ครูไม่ต้องครับผมจะลงเอง
เก่งอ่ะ
<laughs>
จ๋าหนูเล่นด้วยจ้าพี่จ๋า เออเลิกติดเพื่อนอ่ะลืมเพื่อนเก่าไปแล้ว
โอ้โหเหงากันหมดแล้วเนี่ย
เหงาหมดแล้ว
นู่นไงเลอะ
สวัสดีคะ
สวัส่ดีครับพี่ดีมวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับเนี่ย
วันนี้นะคะพี่ดิมกับพี่พึ่งนะพาเออเลอร์กับมีงูมาเที่ยวค่ะ
เออเลอกับมีงูเหรอมาเที่ยวเหรอ
ใช่พามาว่ายน้ำ
มาเที่ยวนี่ พามาว่ายน้ำ
นี่
นี่ไงสระว่ายน้ำโอ้โห
เป็นสระว่ายน้ำสำหรับสุนัขนะคะ
นี่คือการว่ายน้ำครั้งแรกของเออเลอร์กับมีงูเลยใช่ป่ะพี่ดีม
ใช่ครั้งแรกค่ะ
ตอนนี้เออเลอร์อายุเท่าไหร่ครับ
เออเลอร์ก็4 เดือนมีงู5 เดือน
มีงู5 เดือนโอ้โห
ว่ายได้แล้ว
ว่ายได้แล้ว
ใครจะกล้าลงน้ำบ้างเนี่ยเออเลอร์นี่น่าจะกล้าลงนะ
เออเลอร์ กล้าแต่อยากเล่นมากเลย
เออชอบ
เพราะอยู่ที่บ้านนี่คือเวลาให้น้ำกินนี่คือคุยทิ้งหมด
ใช่กวักน้ำเล่นทุกวัน
แต่ว่ามีงูนี่น่าเป็นห่วง
น่าเป็นห่วง
ไม่รู้ว่าจะกล้าลงหรือเปล่า
คือเราไม่ได้ปล่อยให้หมาลงไปเล่นกัน2 ตัวนะคะที่นี่เขาก็จะมีครูไว้คอยดูหมาด้วยเนาะ
แต่หมามันน่าจะว่ายน้ำได้ทุกตัวอยู่แล้วนะ
ไม่รู้ต้องรอดู
เคยได้ยินเวลาเขาบอกว่าเวลาตกน้ำให้ว่ายท่าหมาเพราะว่าหมามันจะมีท่าที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด
เดี๋ยวเรารอดูนะว่าท่าเออเลอร์กับท่ามีงูเป็นท่าแบบไหนนะ
ดูว่าท่าเดียวกันเปล่าท่าหมาเนี่ย
ใช่
มาแล้วเดี๋ยวจะให้ใครว่าย
บะก่อน โอ้ยเออเลอร์อยากลงมา
ให้ใครว่ายก่อนครับเนี่ย
ให้มีงูก่อน
ชิบะ
มีงูเหรอ
ใช่มีงู
อันนี้ชั้นหนึ่ง
เออเลอร์อยากเล่น
เออเลยต้องรอก่อน
เออเลอรอเต็มที่แล้ว
เออเลอร์รอแต่เขาไม่กลัวน้ำค่ะอาบน้ำง่ายอยู่
เนี่ยนะดิมไม่กลัว
พี่
แต่ตัวนี้ไม่ไหวแล้ว
ดูเออเลอร์
ตัวนี้อยากเล่นแล้ว
รอคิวรอคิว
รอก่อนรอ
คุณครูเขาให้ลงได้ทีละตัว
รอแป๊บนึงนะมันไม่เหมือนการเล่นน้ำครับสมมติเขาลงไปปุ๊บแล้วเขาจมครับ
เขาจะกลัว
อ๋อ
ใช่ครับแล้วจะลำบากมากเลยตีก่อนนะตี
เฮ้ย <laughs> โอ้ โห
โอเคใจเย็นใจเย็น
โอ้โห ดีมากเพื่อน ทำได้ดีมาก มาลองอีกทีหนึ่งสิงู เอ้ย <laughs>
เมื่อกี้มีงูว่ายน้ำได้
เหรอไม่ใช่ว่าตกใจใช่ไหม ตั้งใจว่ายเหรอ เป็นไงบ้างดีมการว่ายน้ำครั้งแรกของมีงู
มีงูนะก็แบบกลัวใช่ป่ะแต่ก็คือแบบว่ายได้อยู่เนาะ
เดี๋ยวเรารอดูเออร์เลอร์ดีกว่าเออร์เลอร์นี่น่าจะเก่งกว่า
เราดูเออเลอร์ใช่ มาต่อไปเออเลอร์
มา ตัวต่อไปเออร์เลอร์
ชอบขุดน้ำไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยจะโดนลงเอง
<laughs> ครูไม่ต้องครับผมจะลงเอง ทางนู้นทางนู้นลูกทางขึ้นอยู่นู่นว่ายกลับได้ด้วย มาแล้ว โอ้โห
ลองดูสะบัดนะครับ
โอ้
โอ้โห ขึ้นเลยเหรอ
โอ้ขาไม่มีอะไรอันนี้คือท่าอะไรเนี่ยเตรียมพุ่งเลยใช่ไหม
<laughs> ถ้าเตรียมลงน้ำ
หมาบินไม่ถ้าหมาบินพี่
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้จะกระโดดแล้วค่ะครู
กล้าลงเหรอ
โดดได้เหรอ
ไปแล้วปะ
แข่งกันแข่งกัน
เลยเลยโอ้โห ไปลงตรงนู้นก็ได้เลิกบอกเอาไปเล่นกับเขาอีก เขายังไม่ได้เล่นน้ำเลย
โอ้อย่าไปเล่นกับเขาหรอ
หงอยเลย
หงอยเลย
เริ่มมาเร็วทางนี้
เหมือนเด็กเลยลูกไม่ต้องเกาะ
เกาะขอบสระ
ทำไมเราต้องเกาะขอบสระ
โอ้โหผมเป็นหมาผมไม่ได้เป็นปลาครับแม่ หนีไปแล้วเร็วไปหาแม่ดีมเร็ว
เริ่มนี่เร็ว
นี่ไงโอ้โห
มาแล้ว
ไหนมาสัมภาษณ์หน่อยสิว่ายน้ำครั้งแรกหนูก็โอเคอยู่นะแม่รอบที่3หนูเริ่มไม่โอเคแล้ว
แล้วงูอ่ะงูโอเคไหม
งู อยู่คนเดียวอยู่ลำพัง
งูอารมณ์ประมาณว่าอย่ามายุ่งกับผม เราดูว่าเริ่มจะตามมีงูไหม
เรานั่งรอแล้วนะงูงูพร้อมเมื่อไหร่ก็บอกเรานะ
โอ้โห
งูพร้อมเมื่อไหร่ก็บอกเรานะ
มันกินน้ำใหญ่เลย
โอ้ยมีงูสามารถยืนได้ ไม่เป็นไรให้เลิกไปช่วยเลิกไปช่วยงูหน่อย ไปช่วยอย่ามางูบอกอย่ามายุ่งกับเรือฉัน โอ้โห
อันนี้ลอยกระทงหมาหรือเปล่า
ไปว่าตรงๆไม่เอา
เออเลอ เออเลอไม่มาหางูเหรอ
กลับเก่งมากครับไปว่าตรง
เก่งมากเลยงูไหวไหม
ไหว
โอเค
ถามเลอดีกว่าเลอไหวไหมไม่ใช่ถามงูโอ้โหเป็นไงบ้างมีงูสัมภาษณ์หน่อยครับ
มีงูโอเค
โอเคแล้วเออเลอ
โอเคเออเลอโอเค
เออเลอว่ายรอบบ่อเลยนะเร็วเลอไปเร็วเลอโอ้โห งูเร็ว มาแล้ว โอ้โหเป็นไงบ้างงู
งูโอเคไม่ไหวแล้วเลอเราไม่ไหวแล้วนะเลอเล่นน้ำคนเดียวแล้วกัน
เดี๋ยวเรานั่งให้กำลังใจอยู่ตรงนี้
มีงูโอเคไหมอ่ะ
งูโอเคไหม
โอเคอยู่อนัท
สรุปว่าเออเลอนี่ว่ายน้ำเก่งกว่านะ
ใช่ว่ายน้ำเก่งมาก
อาจจะเป็นด้วยสายพันธุ์
มันชอบน้ำ
แล้วตัวนี้อ่ะตัวนี้ไม่ค่อยชอบ
ไม่ค่อยถูกกับน้ำโอ้ยเออเก่งมาก
หมาไซนี่เวลาเล่นสกปรกคือเล่นเก่งแต่ว่าเวลาให้ว่ายน้ำจริงๆนี่คือไม่เก่งใช่ไหม
แต่ว่าเออเลอเราเก่งนะ
เออเริ่มมีความสวรรค์ทางด้านนี้
เก่งมาก
มาแล้ว
โอ้โห
ใครก็ได้ดันหน่อย
นั่งลงเก่งมาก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 
โอ้ เอาหมาน้อยมาลอยทะเล มีงูโดดลงมาเร็วไม่ผมไม่ลงผมจะรอให้มันไหลมาโอ้โหมันจมอย่างนี้
ไป
นี่ดูนี่เขามาแล้วอันนี้ตัวจริง โอ้มีเพื่อนเล่นแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห น้ำเนิ้มไม่ลงแล้วโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขามาลงทางนี้เหรอ
ใช่ใช่
เอ้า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  หมารุ่นนี้มันเข้าโค้งไม่ค่อยดีเลย โอ้โห โอ้โห เอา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  โอ้โห
จ๋าหนูเล่นด้วยจ้าพี่จ๋า
มาแล้วตัวนี้ตาเขาเป็นสองสีครับ
ใช่ค่ะตามของ
คือตาฝั่งหนึ่งสีหนึ่ง มาดีมเดี๋ยวมีงูนี่เราพอแล้วนะแต่ว่าเออร์เลอร์เนี่ยหนักเลยดู
ใช่ให้มีงูพักก่อน
โอ้โหตั้งแต่เขามีเพื่อนเนี่ยนะ
เขาก็ลืมไปแล้วว่าเขามากับคนนี้
เขาลืมเพื่อนเก่า
เขาลืมเพื่อนเก่าไปแล้ว
เอาลูกบอลมา
<laughs> เออเริ่มเอาลูกบอลครูไปแล้วอ๋ออยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นกับเพื่อนโอ้โห
ตอนเล็กเป็นตอน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ
เอ้อเลิกก็วิ่ง
<laughs> ดีมเออร์เลอร์ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ใช่เออเลิกติดเพื่อนอะลืมเพื่อนเก่าไปแล้ว
<laughs> โอ้โหเหงากันหมดแล้วเนี่ย
เหงาหมดแล้วนี่
นู่นนะเลอร์เขาเป็นสายพันธุ์เดียวกันขึ้นไม่ได้ทางนี้ ผมมาแล้ว
เป็นไงบ้างเลอโอเคไหมให้แม่พาอีกไหมอ่ะ แม่พาผมมาแม่พาหนูมาอีกนะหนูอยากมาเล่นหนูอยากมาเจอพี่ออสสุดหล่อ
<laughs> โอเคมากเลยโอ้โหหมดแรง
คลิปนี้นะคะพี่พึ่งกับพี่ดีมนะคะก็พาเออร์เลอร์กับมีงมาว่ายน้ำครั้งแรกนะคะเออร์เลอร์เนี่ยก็ว่ายแบบไม่ได้นับครั้งเลยอะ
ไม่รู้เหนื่อยเพราะว่ายน้ำหรือว่า
ไม่รู้หรือเปล่าแบบคือเป็น10 รอบแล้วว่าว่ายแล้วก็ขึ้นแล้วก็ว่ายอยู่อย่างนี้นะ
เหนื่อยเพราะวิ่งเล่นรอบสระหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ใช่แล้วก็ไปเจอพี่ออสรูปหล่อด้วยเมื่อ
พี่ออสรูปหล่ออยู่นู่น
แต่ส่วนมีงูนะคะก็ว่ายไปประมาณ 3-4 รอบ
หมดแรง
หมดแรงแล้วไม่สู้แล้วขอ bye bye แล้วกันมีงูบอกถ้าน้องนะคะชอบคลิปที่พี่ดีมกับพี่พึ่งนะคะพาเออร์เลอร์มาเที่ยวมาว่ายน้ำอย่างนี้นะก็อย่าลืมกดติดตามช่องพวกเรานะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าบ๊ายบาย
Ding Dong Dad.